อ่าสวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับ พบกันแบบ ผมทำเป็นตลกนะ แต่ก็ ไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะครับ กับผม TonTTD นะครับ กับ Channel ต้นทำดูนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่จัดทำขึ้นมาเร่งด่วนจากเมื่อวานเลยนะครับ เพราะว่าพบว่า ในคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นความผิดพลาด ผิดพลาดแบบร้ายแรงเลยนะ ของผมนะครับ เกี่ยวกับการรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้า soundinterface นะครับ maono นะครับ พี เอส สอง อ่า PS ยี่สิบสอง นะครับ PS ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ เป็น soundinterface ที่ผมคิดว่าก็คุณภาพสูงนะ ก็มีความแคลงใจอยู่นิดนึงในคลิปที่แล้วว่า เอ๊ะทำไม เสียงมันแปลกๆนะครับ แล้วก็กีตาร์ไฟฟ้าก็อัดไม่เข้าทั้งนั้นที่มันควรจะเข้าเนาะ ก็มาเช็คไปเช็คมาปรากฏว่าสายที่ผมเสียบมันเสียครับ มันเสียแต่ไฟกระกระแสไฟมันเข้าเครื่องมันติด นะครับ เครื่องมันติดกระแสไฟเข้าแต่สายมันเสีย นะครับ อ่ะนี่ผมปรับให้เป็นสเตอริโอนะครับ เมื่อกี้อาจจะออกช่องเดียวนะครับ อันนี้ผมลองมาแล้วเป็นสีม่วงนะ ไฟตรงนี้เป็นสีม่วงนะครับ ก็จะเป็นสเตอริโอนะครับ ในการรับเสียงนะครับ ก็ ทำให้ผมต้องมาถ่ายใหม่ เพราะว่าถ้าผมไม่ถ่ายแก้เนี่ยมันเป็นการใส่ใส่ร้ายอุปกรณ์ที่ผมผมชอบมันด้วยแหละ มันทำให้มันเหมือนมันทำงานไม่ดีจริงๆมันทำงาน work มากนะครับ เสียงที่ได้ตอนนี้นะครับ ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟน dynamic นะครับ Alton นะครับ พี เอ็ม ศูนย์ ห้า อ่ะผมจำรุ่นไม่ได้ใช่ไหม นะครับ ซึ่งผมว่าก็ให้เสียงที่ดีเลยนะ ตอนที่ test นะ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราว่ากันใหม่เลยแล้วกันนะครับ คราวนี้ก็มาดูที่ตัวนี้นะครับ ในการใช้งานเนี่ยก็เสียบ ผมใช้สายที่เขาแถมมานะครับ สายตัวเนี้ยสีดำๆเนี่ยนะครับ ของตัว maono เนี่ยเสียบเลย ซึ่งปรากฏว่าไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงตามในคู่มือที่เขาแจ้งนะ ก็ ไฟจากโทรศัพท์นะครับ เรามีแบตเตอรี่ในโทรศัพท์เยอะหน่อยเนี่ย กระแสไฟก็เข้ามาเลี้ยงตัว sound interface ตัวนี้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันมี สอง ช่อง ผมว่าช่องหนึ่งนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น gain ของช่องที่หนึ่งนะครับ ผมปรับขึ้นปรับลงนะอ่ะ อันนี้ปรับ gain นะครับ อันนี้มาอยู่ที่ประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยๆเบาเสียงนะ เสียงพูดผมเบานิดนึง เอ่อโอเค เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดว่าผมเปิด gain เยอะเนี่ย ก็จะมีไฟกระพริบกระพริบขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเป็นสีชมพูไปจนถึงสีแดงนะครับ ซึ่งสีแดงนี่หมายถึง peak สุดๆแหละ อันตรายกับ ลำโพงแล้วก็ตัวหูฟังผมนะครับ อ่าผมค่อยๆเบา คราวนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายกันที่ Gain เนี่ยผมตั้งไว้ประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาก็อันนี้ก็เป็น gain ของตัว Instrument Port นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเสียบผ่านเอฟเฟกไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะได้ลองกีตาร์ไฟฟ้าให้ดูด้วย มันก็ใช้งานได้ได้ได้ดีเลย work เลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ Phantom Power สี่สิบแปด โวลต์ ผมไม่ได้ใช้เพราะตอนนี้ครั้งที่ถ่ายตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ไมโครโฟนคอนเดนเซอร์แล้ว ผมใช้ Dynamic Mic อยู่นะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องเปิด Phantom Power ซึ่งจริงก็เสียบได้เปิดได้นะครับ แล้วก็ ต่อมาปุ่มนี้นะครับก็เป็น Direct Monitor นะครับ ปิด ตอนนี้นะครับ ตอนที่อัดเนี่ยปิดก็ไม่ได้ยินเปิดนี่ได้ยินอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับ ตัวปุ่ม Direct Monitor เนี่ย ถ้ากดคานะครับ ลองดูสีที่ตัว knob ตัวนี้นะ อ่า เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ผมเข้าใจว่าพอเป็นสีเขียวเนี่ย ตอนที่ อัดเข้าไปในเสียงมันมันจะเป็น mono นะครับ ผมกดคาไว้ให้กลายกลับเป็นสีม่วงเนี่ย เสียงที่ได้ก็น่าจะเป็นสเตอริโอ นะครับ ก็ผสมกันออกสองข้างนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้เสียบช่องนี้นะครับ ไม่ได้เสียบนะฮะ ตัวไฟนี่จะเป็นสีฟ้านะครับ ก็คือว่าไม่มีสัญญาณขาเข้า ไม่ได้เสียบแจ็คไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นไฟที่ช่วยนะครับ ให้ให้เราทราบสถานะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นวันนี้ จะเล่นทั้งกีตาร์ไฟฟ้า แต่ขออนุญาตเป็น Dynamic Mic นี่แหละนะครับ ลองกันดูนะครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไร ก็เป็นไงบ้างครับ ก็หลังจากทดลองเมื่อสักครู่นะว่าจะเห็นว่าฟังก์ชันอะมาครบ ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ work มากแค่เสียบก็แทบจะเป็นแค่เล็กแทบจะเป็นอะไรนะอ่า interactive นะฮะ ก็คือเสียบปุ๊บติดปั๊บ เปิดทำงานได้เลยนะครับ ก็อย่าไปดูแคลนเขาเลยนะครับ อันนี้ผิดที่ผมเองนะครับ อ่าวันนี้ก็ขอออกเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้ครับ ให้เห็นว่ามันทำงานได้จริงๆ แล้วก็เสียงที่ออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรคุณภาพเป็นอย่างไรค่อนข้าง work ไหมนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ กับเสียงที่เป็นเสียงปกติในคลิปที่แล้วๆมานะครับ แอบตีกีตาร์ด้วย อ๋อ เสียงยังเข้าดีอยู่ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณมากครับ อย่างไรอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ